อย่าบอกนะว่า กูเข้าบ้านผิด ยังไม่กล้าหันนะ โอ้ยนึกว่าจะเป็นเกมรักๆใคร่ๆเดี๋ยวผมขออยู่มุมก่อนแป๊บนึงทำใจก่อน เฮ้ยหันไปเจออะไรมาเนี่ย ไม่ค่อยถนัดกับเกมแบบนี้ด้วยอะสิเฮ้ย เหมือนจะหยิบ flare ได้วะ เฮ้ยโอ้โหมา ก็มาดิครับผมมีไฟแล้วครับ จะไปกลัวอะไรล่ะ ไหนดูดิมีอะไรให้เก็บบ้างไหม เอาวงอาวุธมีไหมล่ะพร้อมบวกนะเอาดิ โอ้โหพายุยังอยู่ครับพายุเฮ้ยเก็บ flare เก็บ flare นี่ มาอีกแล้ว มันก็เป็นพลุอะเนาะไม่ใช่ flare ที่เราจุด หรือเขาเรียกว่า flare วะ โอเคมาตรงนี้ปะ นี่ด้านนี้ล็อกครับ เฮ้ยเรามาจากทางนี้นี่ เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยอะไรอะอะ เดี๋ยว ต้องทำยังไงอะ เฮ้ยเดี๋ยวคือยังไม่เข้าใจระบบเกมนะเราแบบต้องหนีเหรอต้องจุกอะไรป่ะเฮ้ยโหแม่งไฟหมดแล้วว่ะ ชิบหายใครจะกล้าไปวะ มีอีกไหมอะ เดี๋ยว ลิ้นชัก มาอันที่สอง ยังอยู่ปะจ๊ะ เฮ้ย เธอเป็นใครเธอมาทำอะไร เฮ้ยออกจากบ้านนี้ ชิบหายแล้ว เฮ้ยโห เฮ้ยออก แม่งออกไปได้อีก อะไรวะ ต้องเข้าห้องนี้เหรอ เฮ้ยไฟอย่าเพิ่งหมดนะเว้ย อันแน่จะมา ทีวีปิดเว้ยทีวีติดเว้ย เฮ้ย ว้าว อุ้ย ไม่ดูพังๆมาตรงเนี้ย มีอะไรให้เก็บอีกไหมอะ บัวไฟหมดแล้วดิ โอเคครับ นั่นไงเอาละ เราสามารถถือโคมไฟไปด้วยได้ปะ ไม่น่าได้นะ มีอะไรบ้าง เฮ้ยแล้วยังไงอะ มันโห flare หมดแล้วว่ะ โอ้โห <chuckles> ชีวิต ต้องไปตรงนั้นสินะ โอ้ย โห กราฟิกสวยมากเลยนะ ขอแวะชมหน่อยแล้วกัน ให้เราทำอะไรอะ เราจะดูรูปปะ นี่ไง รูปถ่ายคู่สามีภรรยาสูงอายุ ฉันจำไม่ได้ว่าจอยมีรูปพวกนี้พ่อแม่ของเธอดูไม่เหมือนเธอเลยอะ พ่อแม่หรือเปล่า ไม่รู้ล่ะ เราก็จะเสพในเรื่องไปเรื่อยๆเฮ้ยโอ้โห โปสการ์ดนะครับ ฉันคิดว่าฉันเคยเห็นโปสการ์ดนี้มาก่อนแปลกจริงๆ แปลไทยให้อ่านฉันขอโทษที่ไม่สามารถกลับมาจากการเดินทางก่อนคริสต์มาสบ้าจริง ได้โปรดฉลองโดยไม่มีฉัน แปลกๆนะแปลกๆสรุปนี้บ้านใครวะ เฮ้ย โอ้ผมหยิบไฟมาครับ เดี๋ยวเราเก็บไว้ในช่วงที่มันมืดจริงๆก่อน ปิดหน่อยปิดหน่อย เฮ้ย ขอส่องก่อนเด้อ มีอะไรไหมข้างใน นี่เสียงอะไรวะน่ะ ไอ้ จะเข้าหรือจะไปนู้นก่อน เข้าก่อนดีกว่า จะได้จบๆไป โอเคอ่านนี้ด้วยกัน เอ้ยโอ้โห รายการนี่ไม่ใช่ลายมือของจอยมีบางคนรอฉันอยู่ที่นี่ โอเคอ่านหน่อยนะ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นในวันนี้ มันจะเป็นวันหยุดที่สมบูรณ์แบบของเราเขาจะมาในไม่ช้า ฮะ ดังนั้นฉันต้องเตรียมตัวให้พร้อม ชุดเดรสต้นคริสต์มาส ของตกแต่งวันคริสต์มาสดอกไม้ไฟแหวน เขาไม่สามารถออกไปได้เขาอยู่ที่นี่แล้ว แล้วคือแหวนนี่คือเราเอามาใช่ไหม เกือบครบแล้วนะ checklist อะยังไงนะ เชี่ย เชี่ยแล้ว
Honey,
อุ๊ย
are you there?
เดี๋ยว ที่รักคุณ กูต้องหลบปะเนี่ย ปิดก่อน ไม่ เดี๋ยว ไม่นะ
See you.
ทำไมอ่ะโอ้โอ้ โอ้โหเหี้ย โอ้โห แล้วคืออะไรบังคับตายเปล่าวะ มันต้องหลบเหรอ เราเล่นผิดใช่ไหมเนี่ย คือมันต้องหนีด้วยเหรอวะ มันจุกยังไงอ่ะ อ๋อนี่ไง โอเคเก็ตแล้วเก็ตแล้ว
Honey, are you there? I see you.
มา ดูท่าทางของเธอก่อน โอเคเดินตรงนั้นใช่ไหม เฮ้ยไม่เห็นเราเว้ย ไม่เห็นเราเว้ย เฮ้ย ไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้แหละ <chuckles> รอดมาได้เว้ย โอ้มันต้องแบบหลบๆหน่อยอะนะ เออ ไม่มาเลยนะ อื้อฮือ โอ้โฮบ้าน ปิดประตูก่อนเพื่อความปลอดภัย เฮ้ยคนดีหรือเปล่า เฮ้ยใช่หรือเปล่า แต่ดูจากหน้าตาของ เจ๊เมื่อกี้ เป็นแบบเหมือนแวมไพร์อะ เฮ้ยเหี้ย โอ้โฮบ้านมึงอะไรวะเนี่ย กำลังอธิบายเลย เออมันเหมือนเป็นเชิงผีฝรั่งอะเนาะโอเค โอเคเลยครับผม อืมโอ้โฮโทรศัพท์มาอีก อ้อ
Mark, stop scaring me.
มาร์ค อย่า ทำให้ฉันกลัวฉันรู้ว่าคุณอยู่ที่
I know that you're here. I found the Christmas tree that you knocked over.
นี่ ฉันเจอต้นคริสต์มาส
And why did you take off its decorations?
ทำไมคุณถึงรื้อมันออกมา
Do you even know how long it took me to decorate it?
คุณรู้ไหมว่าฉัน ใช้เวลามากแค่ไหน ในการตกแต่งมัน เปล่าจอยฟังนะผมถูกขังที่นี่ โอเค
What do you mean it wasn't you?
ผมถูกฝังที่นี่อะ
Then who was walking around my house?
เดินไปรอบๆเกิดอะไรขึ้น
Mark, seriously, don't scare me like that.
มาร์คพูดจริงๆอย่าทำให้ฉันกลัวแบบนี้สิเกิดอะไรขึ้น
What's going on?
ทางเดินมันไกลมากขึ้นเรื่อยๆ อะไรดีวะ คุณต้องไม่เชื่อแน่ๆผมว่า ทางเดินแล้วกัน ทางเดิน มากขึ้นเรื่อยๆมาร์คคุณดื่มมาหรือ
Mark, have you been drinking? If this is some stupid prank, I.
เปล่าอะแล้วนี่ไปเล่นตลกโง่ๆฉันเดี๋ยวก่อนฉันได้ยินอะไรบางอย่างมาร์คนั่นคุณเหรอ
Wait. I heard something. Mark? Is that you?
เออ คุณเล่าเหตุการณ์แปลกๆให้จอยฟังเธอไม่เชื่อคุณโอเคสถานการณ์เป็นแบบนี้นะครับ แล้วคือบ้านจอยหรือเปล่าล่ะ เออ อันแน่ มันต้องมีอะไรพิเศษเซอร์ไพรส์เราสินะ เราพร้อมแล้วเราก็เข้าไป อะ ไอ้ เออ เอา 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 เฮ้ย เฮ้ยห้องมันแปลกๆเฮ้ย มันให้กูเมาจริงเปล่าเนี่ยสงสัย ดื่มมาเยอะ เยี่ยมเยี่ยมไปเลยครับ ทีวีเปิด เก็บมีอะไรให้เก็บบ้าง ในตัวมี flare อยู่อันหนึ่งนะ เอาแล้ว เอาแล้วทีวีเล่นกูแล้ว อ้าวเปิดได้เว้ยอันเนี้ย นี่ล็อกครับ ป่ะ ชัดเจนเพลงแบบนี้ ไม่ได้แอมผมหรอก เพลงแบบนี้ผมรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เฮ้ยจะเอาหลบจะ เวรแล้ว หลบใครแล้วแบบเนี้ย แป๊บนึง แสดงว่า โอเคจุด flare แป๊บนึง อันแน่อยู่ในตู้แล้วสิ เป่าตุน flare แป๊บนึงไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมโอเคจะคุยแล้วนะ เฮ้ยลูกโลกหิมะมันพอดีกับช่องว่างของประตูประหลาดนั้น ฉันต้องหาให้ครบ3อันโอเค ชิบหายแล้วเจ๊มาแล้วเนี่ย นั่นไง เจ๊กูมาแล้ว
Sweetie,
ที่รัก
where are you?
คุณอยู่ไหนอะ อันนี้กูไม่รอดแน่ๆเลยว่ะ
Let's celebrate together.
มาฉลองด้วยกันสิ โอ้เธอ ใครจะไปฉลองลงวะ หรือเธอแต่งเป็น คอสเพลย์หรอคอสเพลย์ผีหรือเปล่าไม่รู้นะเธอเป็นใครไม่รู้เลย ออกแล้วเนาะ เธอไปห้องนู้นเหรอ แล้ว เดี๋ยว แป๊บนึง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  เดี๋ยว โอเคเฮ้ยเราต้องไปห้องไหนวะ แป๊บนึงนะ หลบก่อนหลบก่อนแป๊บนึง ตรงนี้รอดไหมตรงนี้รอดไหม ขอให้รอดก่อนเถอะ อุ้ยรอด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  เดี๋ยวผมต้องย่องไป อ้า ลงไปไหนวะ เราจะไปทางซ้ายกันนะ ไอ้เหี้ยเวนแม่งมาแล้ว
Honey,
ที่รัก
don't make me hurt you.
อย่าทำให้ฉันต้องทำร้ายคุณ โอ้ยเธอ แล้วผมต้องไปไหนอะ อยู่ไหนวะน่ะ น่าจะไปทางซ้ายเนาะ เฮ้ย มาถูกหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ได้อีก มีอะไรเก็บบ้างวะ เอาเวนเลยทางตัน ชิบหายแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว จังหวะนี้กูโดนแล้ว นั่งไม่ได้ด้วย เฮ้ยรอดเฉยวะ ไปได้ป่ะวะเนี่ย อย่าโผล่มาอย่า อย่าพึ่งไป หลบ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 เอ้ย โอเคต้องเก็บ ไอ้ดนตรีนะ หิมะลูกโลกหิมะ อย่าแวะมานะอย่า อันแน่กูหลบก่อนเลย <laughs> เก็บปุ๊บเนี่ยโหรู้ดีเลยนะ หูดีจริงๆ
We can decorate the tree.
เราตกแต่งต้นคริสต์มาสได้ อะไรล่ะเจ๊ ผมไม่กล้าหันไปเลยอะ เฮ้ยมาแล้วเหรอ ยี่ แมงตันอีกแล้ว เฮ้ย flare โอเคเขามองไม่เห็นเราครับ เราน่าจะให้ เราจะน่าจะต้องเลี้ยวขวาอีกแล้ว เฮ้ยเอา กดโดนอะไรวะ เอา อย่าบอก ต้องมาทางนี้ เฮ้ยโอ้ มั่วแล้วเนี่ยมั่วเนี่ย โอเคเขามาห้องนี้เราห้องนี้มาไม่ได้เว้ย เฮ้ยเก็บ เอาแล้วอาวุธมาแล้วอาครีมมันดูแข็งแรงดีฉันคิดว่าน่าจะใช้ตัดโซ่ที่ประตูได้โอเค ชีวิตกู มา ต้องมานั่งตัดโซ่ด้วยเหรอ ชัดเจน หลบได้แบบนี้ โอเคมา ตัดก็ตัด จะ ตัดให้มันเข้ามาดิแล้วเจ๊แกเปิดประตูได้ปะ ชัดเจนครับ อย่าก้มมานะอย่านะโอ้เล็บยาวนะเราอะ ไว้นานอะดิ
Stop running away.
หยุดวิ่งหนีได้แล้ว ใครวิ่งหนี
Why are you hiding?
ทำไมคุณต้องหลบซ่อนล่ะ ไม่หลบก็บ้าแล้ว
We are made for each other.
โอเคไหมปลอดภัยยัง
We must
เราต้องอยู่ด้วยกัน
be together.
ด้วยกันก็บ้าแล้วเธอ ว้า หยอกเราเหรอ เออ เออ เราต้องหาประตูที่มีโซ่ นี่เจอแล้ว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  ชาแก๊ป เปิดไปเลย เรารีบปิด โอ้โห มาเก็บอันนี้แล้วสินะเดี๋ยวหาที่หลบก่อนแป๊บนึง ใครเคาะ ยังไม่ได้เก็บแป๊บนึงเจ๊ หาที่หลบก่อน ชิบหายไม่มีที่หลบว่ะ อันสุดท้ายครับอันสุดท้ายที่เราต้องเก็บครับ รูทก่อนรูทก่อนเพิ่งแป๊บนึง ไม่มีที่แอบอะนะ คือเก็บไปปุ๊บมันยังไงวะ เริ่มใหม่ในซวยเลยนะ อันที่3ครับไป เอาละกู เร็วเร็วเร็ว โอ้ใส่ประตูเรียบร้อยแล้วอ่ะโหมือที่หมาย อ่ะแฟร์ ไปกันต่อไหมครับ ปิดหน่อย โอ้ไม่ได้เพิ่มความสว่างให้กูเลยโอ้ยชิบหายแล้ว นี่สินะอุปกรณ์การตกแต่งต้นคริสต์มาส กล่องที่มีของตกแต่งวันคริสต์มาส ของพวกนี้มาจากต้นคริสต์มาสที่บ้านจอย หญิงบ้านนั่นพูดถึงการตกแต่งต้นคริสต์มาส ถ้าฉัน ทำเธออาจจะคว้า ไขว่ ไขว่เคว้ไขว่เคว้และฉันจะแอบหนีไปได้ โอเค อันนี้อยู่มิติไหนกันไม่รู้นะเนี่ย เอามันไปไหนอ่ะ อุ้ย นี่มันบานเดิมเปล่าแป๊บนึง ต้องกลับไปทางเดิมเหรอ น่าจะแบบนั้นนะน่าจะ เราได้ โอ้ย ไอ้บ้านเวน โอเคโอเค เราก็ได้ ไอเทม เฮียมาแล้ว เวแล้ว ใช่ไหมมาไหม โอ้โหมันมาเล่น <laughs> อะไรวะ เดี๋ยว เมื่อกี้เจใช่ไหม ไปแล้วเว้ย ไปไหนวะไปไหนวะตัดเร็ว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  แล้วก็ ปลอดภัยปลอดภัยไปตกแต่งตกแต่งตกแต่ง ตกแต่งเลย โอเค cutscene เรียบร้อยครับ พี่จอยโทรมา
It's all some stupid prank, Mark.
มันเป็นเรื่อง ตลกงี่เง่ามาก
Moving corridors?
งี่เง่ามาร์คย้าย
What nonsense!
ทาง เดิน
I saw your friend in the window and I know she's just hiding somewhere.
ฉัน เห็นเพื่อนของคุณที่ หน้าต่าง ฉันรู้ว่าเธอซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง
She just moves really fast,
แค่เธอ เคลื่อนไหวเร็วมากแค่ นั้นไม่มีอะไรพิเศษ
and that's it. It's nothing special.
โอ้โห จอยนี่ไม่ใช่เรื่องตลกคุณต้องออกไป จอยฟังผมนะถ้าไม่ใช่เพื่อนของผมโอเคจอยไม่ใช่เพื่อนของผมครับจอย
Let's just assume that I believe you.
อ้าวถ้าคุณจะ
First, tell me where you are now.
ให้ฉัน เชื่อก่อนคุณบอ กว่าฉันอยู่ที่ไหนฉันเกิดอะไรขึ้นกับคุณ
What's going on with you?
ทุกอย่างเหมือนความฝัน บ้านกำลังเปลี่ยนไปและผู้หญิงบ้าๆกำลังตามหา ผมคิดว่า ผมเจอของตกแต่งวันคริสต์มาสของคุณ เธอเป็นคนเอา มันมาที่นี่ เอาเรื่อง
You saw a woman, right?
บ้านก่อน คุณเห็นผู้หญิงใช่ไหมถ้าเป็นเรื่องจริง
But if it's true, fine. You said I need to hide.
โอเคคุณบอกฉัน
I'll do that, and then
ฉันจำเป็นต้องซ่อนฉันจะ
I heard something.
ทำและฉันจากนั้นฉันจะ ได้ยินใครบางคนอะเอาแล้วกูเดินไม่ได้ เวรละ เจ๊ไปหาจอยแล้วเหรอ เจ๊ใจเย็นนะ แล้วคือผมต้องไปอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ใช่ไหมน่ะ น่าจะมาแค่หลอกเราแหละนิดเดียวพอ ไม่มีอะไร โอ้ยตัวล็อกอีกมันไปได้ป่าวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยหนีแล้ว เฮ้ย เฮ้ย วะ โอ้ยกูต้องหลบไหนวะเนี่ย เฮ้ยตายนี้ตายนี้ โอ้ เฮ้ย
Honey,
รอดเฉย
it's beautiful.
ที่รักมันช่างสวยงาม
Don't go anywhere. I will be right back.
อย่าไปไหนนะ ฉันจะกลับมา โอ้โหดูท่ามึงไม่เห็นกูเหรอ มันไปไหนวะน่ะ เฮ้ยโห เฮ้ย เจ๊แม่งโหดขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเราไว้เจอกันใหม่ครับอาริงาโต